สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่อ้อมขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้มาลงคลิปให้กับเพื่อนๆเป็นระยะเวลานานพอสมควรเนาะ อันนี้คือวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง นะคะ เดือนมกรานะคะ ปี ยี่สิบห้า นะคะ พี่น้องคะ เอ่อ ช่วงนี้นะคะจะเป็น เอบิว ช่วงที่ฤดู เอ่อ ร้อน ฤดูหนาวกับร้อนคืออยู่ในช่วงนี้นะคะ น้องก็จะโทรมๆแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ พี่น้องคะ เอ่อ น้องจะออกที่ติดผลเราเก็บแล้วก็มีไอ้ที่ยังลูกเท่าไม่โป้งก็มี แล้วก็ไอ้ที่กำลังออกดอกก็มีค่ะพี่น้องคะ เพื่อนหลายคนถามว่าทำไมไอ้บิวถึงออกดอกแล้วทำไมมันถึงดำร่วงไปหมด คือต้องคือแบบนี้ค่ะตามประสบการณ์ของทางสวนเรานะคะ ถ้าในช่วงที่ออกดอกแล้วเราไปให้ฮอร์โมนหรือให้อะไรไม่ถูกจังหวะนะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะพี่น้องคะ แต่ถ้าท่านไม่ได้ให้อะไรเลยแต่มันออกกี่รอบกี่รอบมันก็เป็นแบบนี้ อันนี้เราต้องมาสังเกตดูว่าเราอะใส่ปุ๋ยให้น้ำพอไหมนะคะ อันนี้เราต้องมาสังเกตดูเนาะว่าเราเลี้ยงเขายังไงนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะแม่อ้อมก็ให้ดูเป็นต้นเอบิวที่กำลังเก็บผลไปแล้ว แล้วก็กำลังติด แล้วก็กำลังมีดอกนะคะ ถ้าพี่น้องดูดีๆในภาพนี้พี่น้องก็จะเห็นว่าต้นของแม่อ้อมเนี่ยมันก็มีดอกที่ดำนะ ไม่ใช่ไม่มีค่ะ ที่เขาดำเขาร่วงเพราะเขาไม่พร้อมที่จะติดผลให้เรานะคะ ขอบคุณเพื่อนมากที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ